เต็มเลยจ้า เหลืองอร่าม อร่าม อร่าม เหลืองอร่าม อร่ามตา เบิ่งนั่นจ้า เบิ่งนั่น เบิ่งนำต้นอันเนี่ย เออ นอนเก็บอีกแล้ว เบิ่งนะจ้า เหลืองเต็มเลยใต้ฮ่มไม้ ตุกุติกิอยู่ ลาวอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย แมงแมง จะเห็นมือต้อเก็บ มือกล้องกับมือไปคนละหม่องกันดิจ้า ต้อรีบซะละ ดอกน้อยบ่ใหญ่เอาเบิด เก็บให้เกลี้ยง ถ้าเห็น เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ คันได้ดอกน้อยเพิ่นก็ดีอะช่วงเนี้ย เห็ดดอกน้อยงาม โอ้ย ก็ขึ้นมาอยู่ใต้แท้ ถึงไหนเพิ่นอยู่ใต้อันนี้แหม งามคัก อู้ โอ้ย อย่าหักเด้อขา ปาด งามงาม งามคักจ้ะ โอ้ อุ่น ขาขาวๆ สาวหมอลำซิ่งเลยล่ะจ้ะ เพิ่นขดขึ้นบ่ได้ ขาขด ขาขด อันเนี้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ <laughs> โอ้ย อึบ อึบ งามมากแท้ แฟนต้อโทรมาหาต้อหลายรอบแล้วเด้ ต้อบ่รับสาย โอ้ย นี่ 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 น่ารักแท้ <laughs> เพิ่นบ่กินเห็ดเหลือง ต้อบ่มีเวลารับสาย ต้อกำลังอันนั้นเฮ็ดอันคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เดี๋ยวต้อสิโทรกลับหาเพิ่น ทั้งพี่สาวก็โทรหลายรอบแล้ว สิได้โทรหาเพิ่นก่อนจ้ะ บัดเนี้ย เก็บกลุ่มนี้ก่อน แล้วสิโทรหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นห่วงเนาะ ง่ายเอา ง่ายเอาเลยเนาะพี่น้อง ง่ายเอา ง่ายเอาเลย มัน โอ้ งามแฮง ทั้งอวบทั้งอัน มัดเห็ดอยากได้อวบๆ มัดคนเฮาเพิ่นอยากจ่อย พู้นนะพี่น้อง เต็มอยู่พู้นน่ะ พู้นเต็มอยู่ โอ้ย พาพี่น้องลัดเอาก่อน โอ้ย ตอนนี้แหม มาแล้ว เห็นมาแล้ว ว่าสิโทรหาเลย บ่ได้โทรมาแล้ว เพิ่นมาฮอดนี่แล้ว โอ้ย มาจ้ะ มาแล้ว มาแล้ว โทรศัพท์เจ้าฮ้างติพะนะ เพิ่นว่าแหม เพิ่นต่อว่าต่อเด้ ต่อบ่สนดอก เออ หญ้าดีดตา โอ้ย มึงนะจ๊ะ ต่อบ่สนดอก สิมาว่าโทรศัพท์ต่อฮ้างบ่ฮ้าง ต่อบ่รับโทรศัพท์ ป่าก็บ่ใหญ่แหม ฮู้อยู่แล้วว่าอยู่จุดใดเนาะ โอ้ย ป่าใหญ่ป่ายวงดีเนี่ย เบิ่งนะจ๊ะ หลายเป็นตาหน่าย ต้อก็บอกแล้วว่าต้อสิโทรหาอยู่ แต่ต้อทันได้มีเวลา มันเห็ดหลายเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ต้อบ่หลงนี่ล่ะเนี่ย ป่าเนี่ย บ่คือป่ามื้อนั้น ป่ามื้อนั้นป่าใหญ่แล้วหลง เก็บเห็ดวนไปวนมา วนไปวนมา หลงจ่อย อันนี้มันฮู้จักจุดอยู่แล้ว เบิ่งนะ เบิ่งนะ อึบ อึบ โอ้ อย่าขาดเด้อขา ขากับดอกอย่าขาดออกจากกันเด้อ อึบ พุ่นดอกมันอยู่ใต้พุ่น หมุน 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 โอ้ย มันบ่เป็นดอกเดียวเนาะ มันพุ่น เพิ่นอยู่ใต้พี้ สองอัน อยู่ใต้พี้ โอ้ อวบอวบอันอัน โอ้ย สาม ป๊าด เบิ่งขาเนี่ยพี่น้อง อวบอวบอันอัน ขายาวสวยรวย ปะติโท ปะติโท ที่ถัง ก็เก็บกองไว้ อุ้ย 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 พี่น้อง ต้อหยาว ต้อหยาวไว้เลย ให้อ้ายลาวมาตัดขา ลาวบ่เห็นเด้ ลาวว่าแต่ลาวเห็นเห็ด <laughs> ต้อสิหยาวไว้ หยาวโยนไว้ โยนไว้เลย Jag ska komma plocka här. Har du kollat upp sidanน่ะ Upp denน่ะ
Ja, det tror jag har fått med det mesta.
Jag ska tillbaka, jag klippa min
De som var under granen har jag klippt.
Klipp allihop, eller?
Det som var under granen, ja. Där du hade kameran stående.
Du klipp färdig?
Ja.
Ta bara hink jag komma, eller? Hämta bara hink.
Jag vet inte riktigt vad det var, så jag får gå och hämta det andra.
ตัวยาวยาวยาวเลยเนาะ <laughs> โอ้ย คนเก็บเห็ดขายก็จังซี่ล่ะเนาะจ้า สิพิถีพิถันบ่ได้ อาชีพ อาชีพคืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพก็คืออาชีพ ซ้าก็บ่ทันกิน เฮ็ดแข่งกับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮ็ดแข่งกับเวลาทั้งนั้นแหละเนาะจ้า นี่ก็สิเก็บเบิดนี่แล้วก็สิออกป่า สิออก พากันออกป่าแล้วจ้า เก็บเบิดจุดนี่ก็ไปแล้ว นั่งรถเที่ยวกัน นั่งรถเอาเห็ดไปขาย กินลมชมวิวคุยกันไป กระหนุงกระหนิงไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นเก็บเห็ดงามกว่าต้อเด้ ต้อเก็บเห็ดบ่ได้เรื่องเลย ต้อรีบ มื้อเนี่ย เจอโชคลาภจ้า คันเห็นนี่ อันนี้สิมีพิษนิดหน่อยจ้าเนี่ย นั่น เพิ่นอยู่จ่องหม่องอยู่จ้า โอ้ อยู่ใกล้ๆ หม่องต้อเก็บเห็ดเอง แต่ว่าก็โชคลาภเนาะ หากินไผหากินมันเนาะ ไปไผไปมันเด้อ ทางไผทาง โอ้ ตายตาย เห็ดหลายคักจ้า เห็ดหลายพี่น้อง เป็นหลืบอยู่ ทั้งหลายทั้งงาม ทั้งงามทั้งหลายจ้ะ ต้อสิบ่แล้วดอก นี่ กล้องกับมือไปคนละทางกัน กล้องไปทางหนึ่ง มือไปทางหนึ่ง ต้อรีบ ขออโหสิเด้อ โอ้ย ฟโรด ไอ้ บ่แม่นขออโหสิ ขอโทษขออภัยจ้า ต้อเว้าผิด ต้อเว้าผิด ขอโทษขออภัยด้วยจ้า โอ้ย พี่น้องจ๋า นี่แหละ มันอยู่ใต้หญ้านี่ แม่นผัวข่อยไปเฮ็ดอีหยังอยู่ บ่มาเก็บเห็ดหม่องนี้ มันลาไปย่างโตโตโตเตอยู่ทางใด ต้อละว่าแม่นนั่น ลาวมาเก็บนี่พอแฮงแล้ว ลาวหายไปโดนดี เบิ่งนะจ้า งามงาม นะจ๊ะ โอ้ รีบเท่าใดก็แฮงหลาย แฮงรีบเท่าใดก็แฮงหลาย สิออกป่าเท่าใดก็แฮงเจอ โอ้ย หนาว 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 ช่วยกันเหงา ช่วยกันเหงา